ในความเงียบสงบของจิตใจที่ปราศจากสิ่งรบกวน คุณจะค้นพบพลังที่แท้จริง ในการสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณปรารถนา สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Verse 888 ที่นี่คือจักรวาลแห่งแรงบันดาลใจและพลังงานดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในตัวคุณ วันนี้ผมมีหัวข้อที่สำคัญและไกลตัวทุกคนมากๆ นั่นคือ พลังแห่งความเงียบ 3 ความลับทางจิตวิทยาของการพักหน้าจอ เพื่อเร่งแรงดึงดูดให้ทำงานเร็วขึ้น 10 เท่า ในยุคดิจิทัลที่เราถูกรายล้อมด้วยข้อมูลและการแจ้งเตือนตลอดเวลา คุณเคยรู้สึกไหมว่า จิตใจของคุณไม่เคยได้พักผ่อนอย่างแท้จริง และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ยากขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความลับทางจิตวิทยาเบื้องหลังการพักหน้าจอ และวิธีที่มันจะช่วยเร่งพลังแห่งแรงดึงดูดของคุณให้ทำงานได้อย่างมหัศจรรย์ พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย บทนำ เสียงรบกวนในยุคดิจิทัล ในโลกที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เราทุกคนต่างคุ้นเคยกับเสียงแจ้งเตือนที่ดังขึ้นไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นข้อความจากเพื่อนร่วมงาน อีเมลจากลูกค้า หรือการอัปเดตจากโซเชียลมีเดีย สิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว แต่คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่า เสียงรบกวนเหล่านี้กำลังส่งผลกระทบต่อจิตใจ และพลังในการสร้างสรรค์ของคุณอย่างไร ในฐานะนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ผมเชื่อว่าพลังแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction คือกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่เราปรารถนา แต่การจะใช้พลังนี้ได้อย่างเต็มที่ เราจำเป็นต้องมีจิตใจที่สงบและมีสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งในยุคดิจิทัลนี้ การศึกษาทางจิตวิทยาจำนวนมากชี้ให้เห็นว่า การได้รับข้อมูลที่มากเกินไป information overload และการถูกขัดจังหวะบ่อยครั้ง constant interruption ไม่เพียงแต่ลดประสิทธิภาพในการทำงานของเราเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตในระยะยาวอีกด้วย เมื่อจิตใจของเราถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายส่วนเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก เราจะสูญเสียความสามารถในการจดจ่อกับเป้าหมายที่แท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พลังแห่งแรงดึงดูดของเราอ่อนแอลง วันนี้เราจะมาสำรวจ 3 ความลับทางจิตวิทยาของการพักหน้าจอ หรือ Digital Detox ที่จะช่วยให้คุณกลับมาควบคุมจิตใจ ดึงดูดความมั่งคั่ง และสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง 10 เท่า ความลับที่ 1 กับดักโดพามีน The Dopamine Trap พลังงานแห่งการดึงดูดที่กระจัดกระจาย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงรู้สึกอยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอยู่ตลอดเวลา แม้จะไม่มีเรื่องด่วนอะไร คำตอบอยู่ที่สารสื่อประสาทที่ชื่อว่าโดพามีน โดพามีนเป็นสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกพึงพอใจและแรงจูงใจ เมื่อเราได้รับการแจ้งเตือน ได้รับไลค์บนโซเชียลมีเดีย หรือเห็นข่าวสารใหม่ๆ สมองของเราจะหลั่งโดพามีนออกมาทำให้เรารู้สึกดีและอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆ ปัญหาคือ ระบบรางวัลที่ขับเคลื่อนด้วยโดพามีนนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้เราแสวงหาสิ่งใหม่ๆ และอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ในยุคดิจิทัล มันกลับกลายเป็นกับดักที่ทำให้เราติดอยู่กับวงจรของการตรวจสอบและตอบสนองอย่างไม่สิ้นสุด ทุกครั้งที่เราถูกกระตุ้นด้วยการแจ้งเตือน จิตใจของเราจะถูกดึงออกจากสิ่งที่กำลังทำอยู่ และพลังงานแห่งการดึงดูดของเราก็จะกระจัดกระจายไปกับสิ่งเร้าภายนอกเหล่านั้น ลองจินตนาการว่าพลังงานแห่งการดึงดูดของคุณ คือลำแสงเลเซอร์ที่ทรงพลัง หากลำแสงนั้นถูกแบ่งออกเป็นร้อยๆลำแสงเล็กๆ เพื่อส่องไปยังสิ่งต่างๆ มากมาย พลังของมันก็จะลดลงอย่างมหาศาล เช่นเดียวกัน เมื่อจิตใจของคุณถูกรบกวนด้วยสิ่งเร้าดิจิทัล พลังงานที่คุณควรจะใช้ในการจดจ่อกับเป้าหมาย และดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ก็จะถูกใช้ไปกับการตอบสนองต่อสิ่งที่ไม่จำเป็น วิธีการแก้ไข การพักหน้าจอ คือการสร้างช่วงเวลาที่ปราศจากสิ่งรบกวนจากอุปกรณ์ดิจิทัล เพื่อให้จิตใจของคุณได้รวมพลังงานกลับมาสู่จุดศูนย์กลางอีกครั้ง การทำเช่นนี้จะช่วยลดการหลั่งโดพามีนที่เกิดจากการกระตุ้นภายนอก และทำให้คุณสามารถควบคุมความสนใจของตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อคุณสามารถจดจ่อกับเป้าหมายได้เต็มที่ พลังแห่งแรงดึงดูดของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้น และคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ความลับที่ 2 การตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ The Subconscious Reprogramming 30 นาทีแรกของวันคือช่วงเวลาสำคัญที่สุด คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข่าวสาร หรือโซเชียลมีเดียทันทีหรือไม่ ถ้าใช่ คุณอาจกำลังพลาดโอกาสทองในการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ให้พร้อมสำหรับการดึงดูดความสำเร็จ และโชคลาภตลอดทั้งวัน จิตใต้สำนึกของเราเป็นพลังที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่ง ในการกำหนดความเป็นจริงของเรา สิ่งที่เราป้อนเข้าไปในจิตใจ ในช่วงเวลาที่จิตใจยังอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายและเปิดรับ เช่น ช่วงตื่นนอนใหม่ๆ จะมีผลอย่างมากต่อความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราตลอดทั้งวัน เมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยการรับข้อมูลจากโลกภายนอกทันที ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้าย ปัญหาของคนอื่น หรือภาพที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณกำลังอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาครอบงำจิตใต้สำนึกของคุณตั้งแต่เช้าตรู่แล้ว และนั่นจะส่งผลให้พลังงานแห่งการดึงดูดของคุณ ถูกบิดเบือนไปในทิศทางที่ไม่พึงปรารถนา วิธีแก้ไข ความลับคือการใช้ 30 นาทีแรกของวันอย่างชาญฉลาด เพื่อตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมาย และสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้าสู่ชีวิต ในช่วงเวลานี้ให้คุณหลีกเลี่ยงการหยิบโทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ดิจิทัลขึ้นมาโดยเด็ดขาด และหันมาทำกิจกรรมที่ช่วยยกระดับจิตใจของคุณแทน เช่น การทำสมาธิ การนั่งสมาธิเพียง 10-15 นาทีในตอนเช้า จะช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิและเปิดรับพลังงานบวก การเขียนบันทึกขอบคุณ การเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิต จะช่วยปรับคลื่นความถี่ของคุณให้สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ การจินตภาพ การจินตนาการถึงชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างชัดเจน และรู้สึกถึงความสุขที่ได้รับ จะช่วยส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาล การอ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ การอ่านข้อความเชิงบวก หรือหนังสือที่ช่วยพัฒนาตนเอง จะช่วยเติมพลังให้จิตใจของคุณ เมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกในเชิงบวก คุณจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับพลังแห่งแรงดึงดูดของคุณ และคุณจะพบว่าสิ่งดีๆ จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างง่ายดายและรวดเร็วขึ้น
ความลับที่ 3 เทคนิคความว่างเปล่า The Void Technique สร้างพื้นที่ว่างให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามา ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและข้อมูลที่ถาโถมเข้ามา เรามักจะรู้สึกว่าต้องเติมเต็มทุกช่วงเวลาด้วยกิจกรรม หรือข้อมูลบางอย่าง เรากลัวความว่างเปล่า กลัวที่จะอยู่กับตัวเองในความเงียบ แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว การสร้างความว่างเปล่าต่างหากคือพลังที่แท้จริงในการดึงดูดสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต ลองนึกภาพแก้วน้ำที่เต็มอยู่ตลอดเวลา คุณจะไม่สามารถเติมน้ำใหม่ลงไปได้จนกว่าจะเทน้ำเก่าออกไปก่อน เช่นเดียวกัน หากจิตใจของคุณเต็มไปด้วยข้อมูล ความคิดฟุ้งซ่าน และสิ่งรบกวนจากโลกดิจิทัล คุณจะไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดสร้างสรรค์ โอกาสใหม่ๆ หรือแม้แต่ความมั่งคั่งที่จะไหลเข้ามาได้อย่างง่ายดายราวกับเวทมนต์ การพักหน้าจอไม่ใช่แค่การหยุดใช้โทรศัพท์ แต่คือการสร้างพื้นที่ว่างในจิตใจของคุณ การอนุญาตให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบ ได้สังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่มีสิ่งรบกวนภายนอก นี่คือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานได้อย่างเต็มที่ เพื่อประมวลผลข้อมูล สร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆ และเชื่อมโยงคุณเข้ากับพลังงานแห่งจักรวาล วิธีแก้ไข ฝึกใช้เทคนิคความว่างเปล่า ด้วยการกำหนดช่วงเวลาสั้นๆ ในแต่ละวัน ที่คุณจะตัดขาดจากอุปกรณ์ดิจิทัลทั้งหมด และเพียงแค่อยู่กับตัวเองในความเงียบสงบ คุณอาจจะเดินเล่นในธรรมชาติ การเดินในสวนสาธารณะหรือพื้นที่สีเขียว โดยไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จะช่วยให้จิตใจสงบและเปิดรับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ นั่งจิบชาหรือกาแฟอย่างมีสติ แทนที่จะไถฟีดโซเชียลมีเดีย ให้คุณจดจ่อกับรสชาติ กลิ่น และความรู้สึกของการดื่มเครื่องดื่มที่คุณชอบ มองออกไปนอกหน้าต่าง เพียงแค่มองออกไปนอกหน้าต่าง สังเกตสิ่งรอบตัวโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้จิตใจได้พักผ่อนและเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เมื่อคุณสร้างพื้นที่ว่างในจิตใจของคุณ คุณจะพบว่าความคิดสร้างสรรค์จะเริ่มผลิบาน โอกาสใหม่ๆ จะปรากฏขึ้น และคุณจะสามารถดึงดูดความมั่งคั่ง และความสุขเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายราวกับเวทมนต์
บทสรุป ปลดล็อกพลังแห่งแรงดึงดูดด้วยการพักหน้าจอ การพักหน้าจอไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังในการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของพลังแห่งแรงดึงดูดของคุณ โดยการเข้าใจและนำ3ความลับนี้ไปใช้ คุณจะสามารถ 1. รวมพลังงานแห่งการดึงดูด ลดการกระจัดกระจายของจิตใจที่เกิดจากกับดักโดพามีน และจดจ่อกับเป้าหมายได้อย่างเต็มที่ 2. ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ ใช้ 30 นาทีแรกของวันเพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความสำเร็จและความมั่งคั่ง 3. สร้างพื้นที่ว่างให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามา ฝึกใช้เทคนิคความว่างเปล่า เพื่อเปิดรับความคิดสร้างสรรค์ โอกาส และความสุขในชีวิต การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินคาดได้ เริ่มต้นพักหน้าจอตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะประหลาดใจกับพลังแห่งแรงดึงดูดที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในชีวิตของคุณ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับพลังแห่งความเงียบ 3 ความลับทางจิตวิทยาของการพักหน้าจอ เพื่อเร่งแรงดึงดูดให้ทำงานเร็วขึ้น 10 เท่า หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mystic Verse 888 ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโต และประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต และในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือการสร้างเกราะป้องกันพลังงานลบ 5 เทคนิคทางจิตวิทยา เพื่อปกป้องจิตใจจากสิ่งรบกวนภายนอก อย่าพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ